สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปันนี่นะคะ หนูอายุหกขวบค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นฟองสบู่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นโดเรมอน แล้วก็มีกระดิ่งอยู่ข้างในให้โดเรมอนแบบนี้นะคะ ก็จะมีฟองเต็มเลย มันเกาะอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเกาะอยู่ตรงนี้ แตกไปแล้ว
วันนี้หนาวไหมคะ
วันนี้หนาวมากเลยค่ะ เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วนะคะ เราจะลองเอาไปเป่ากับพัดลมดูนะคะ มันแรงมากตอนเราเป่าอยู่ ที่ขอนแก่นนะคะ ที่ขอนแก่นเมืองชน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวของที่เราของเล่นที่อยู่บ้านหรือว่าของที่เราเพิ่งไปซื้อใหม่มานะคะ หรือซากุชิหรือของเล่นนะคะ โอเคงั้นสำหรับนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย